คุณเคยกลัวคำว่าตรวจเลือดไหมคะ ความจริงคือการรู้สถานะสุขภาพตัวเองไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่คือการรักตัวเองในอีกระดับหนึ่ง และนั่นคือหัวใจของ V C T Day หรือ Voluntary Counseling and Testing Day วันที่เราสนับสนุนให้ทุกคนกล้าที่จะมารู้จักตัวเองให้มากขึ้น ผ่านการให้คำปรึกษาและการตรวจเลือดโดยสมัครใจ ที่ Buddy CU Clinic เราเชื่อว่าสุขภาพทางเพศคือส่วนหนึ่งของสุขภาพองค์รวม V C T ไม่ใช่แค่การตรวจ เอช ไอ วี หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่คือพื้นที่ที่ปลอดภัยที่คุณจะสามารถพูดคุย ปรึกษาและได้ข้อมูลที่ถูกต้องโดยไม่ถูกตัดสิน เพราะการรู้ก่อนคือการมีทางเลือกก่อน และเราทุกคนควรมีสิทธิ์ในทางเลือกนั้น ที่นี่ Buddy CU Clinic ตรวจง่าย สะดวก รวดเร็ว ใช้เวลาไม่นาน ไม่ยุ่งยากและมีทีมที่พร้อมที่จะดูแลคุณอย่างเข้าใจ เราอยากชวนทุกคนให้ดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ เพราะการตรวจเลือดไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นก้าวแรกของความเข้าใจ และความใส่ใจในสุขภาพของเราเอง ที่ Buddy CU Clinic เราพร้อมดูแลคุณทุกขั้นตอน ตรวจง่าย สะดวก รวดเร็ว ไม่เจ็บ และเป็นส่วนตัว ไม่ว่าคุณจะตรวจ เอช ไอ วี หรือโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่น ๆ คุณจะได้รับคำปรึกษาจากทีมที่เข้าใจ ไม่ตัดสิน และพร้อมให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ใน V C T Day นี้ ให้การรู้สถานะของตัวเองเป็นของขวัญให้กับชีวิตที่คุณรัก เพราะการตรวจเป็นคำตอบเพื่อก้าวต่อ เราพบกันที่ Buddy CU Clinic นะคะ